วัดแสง ยิง สวัสดีครับเพื่อนๆผมวิชาญสุมาลีจากช่อง WichanPhoto ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปสนุกกับการถ่ายภาพ ไม่ว่าคุณจะเป็นช่างภาพ หรือคนที่ถูกถ่าย สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆออกมานอกสถานที่เราจะมาพูดคุยในเรื่องของหัวข้อว่าด้วยเรื่องของโหมดการถ่ายภาพ พอดีมีน้องๆคนหนึ่งนะครับเขาส่งข้อความมาถามผมว่า หนูไปออกทริปมาทำไม เวลาหนูสังเกตพี่ๆที่เขาเป็นช่างภาพที่เป็นมืออาชีพแล้วเนี่ยเวลาถ่ายภาพ portrait เนี่ยทำไมเขาเลือกใช้โหมด A นี่เป็นคำถามสำหรับทริปนี้ครับทำไมช่างภาพ portrait ถึงเลือกถ่ายภาพโดยใช้โหมด A ครับ เรามาเริ่มทบทวนกันดูครับตั้งแต่เราเรียนถ่ายภาพกันมาใหม่ๆที่เราเริ่มถ่ายภาพกันมาเนี่ยคนที่สอนเราถ่ายภาพเนี่ยเขาก็จะแนะนำเราว่า ในโหมดต่างๆในการถ่ายภาพเนี่ยมันจะประกอบด้วยอยู่ก็ได้แก่โหมด M โหมด A โหมด S โหมด P แล้วก็โหมด auto นะครับเรามาไล่ทบทวนกันดูทีละอันนะครับอันดับแรกก็คือโหมด auto โหมด auto ก็คือโหมดที่กล้องเนี่ยมันจะควบคุมปัจจัยในการ วัดค่า exposure ทุกตัวเลยมันจะอัตโนมัติทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรูรับแสง speed shutter แล้วก็ค่า ISO นะครับมันจะดูแลให้เราหมดเรามีหน้าที่ กดกดกดเพื่อให้ได้ภาพมาก็จะเหมาะกับคนที่เป็นมือใหม่หรือคนที่ไม่ได้ซีเรียสในการถ่ายภาพซื้อกล้องมาเปิด on ขึ้นมาเปิด power ขึ้นมาแล้วก็กดกดกดเลยก็ได้รูปมามันก็ได้รูปที่ อัตราการถ่ายภาพส่วนใหญ่แล้วก็คือจะได้รูปกลับมาครับแต่ว่าความเป็นศิลปะความเป็น art ความสวยงามของภาพเนี่ยมันก็ต้องมาวัดกันดูอีกทีบางทีมันก็ฟลุกได้รูปที่สวยมาบางทีมันก็ control ปัจจัยบางอย่างในการถ่ายภาพไม่ได้เพราะกล้องมันคิดให้หมด ในทางกลับกันมันก็จะมีโหมด M ครับโหมด M ก็คือโหมดที่กล้องเนี่ยมัน ปล่อยให้เราเนี่ยควบคุมปัจจัยในการถ่ายภาพทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น speed shutter รูรับแสงแล้วก็ค่า ISO ซึ่งอันเนี้ย เราจะถูกฝึกให้ ใช้งานโหมดนี้เป็นส่วนใหญ่เลยซึ่งมันก็ถูกต้องนะครับเพราะว่าการที่เราจะเป็นช่างภาพเนี่ยจน turn ขึ้นมาจนถึงระดับมืออาชีพเนี่ยเราต้องหัดใช้โหมด M ให้เป็นเราจะเข้าใจว่ามันทำงานเกี่ยวพันกันยังไงมันเกื้อหนุนแล้วก็แปรผันกันยังไงนะครับแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยชำนาญในการ control กล้องว่าถ้าเราอยากได้ภาพอย่างเงี้ยเราจะควบคุมยังไงเราจะปรับตัวไหนลดตัวไหนอย่างเงี้ยนะครับ limit ตัวไหนซึ่งมันก็จะเป็นการฝึกฝีมือที่จะทำให้เราชำนาญแล้วก็ control ปัจจัยในการถ่ายภาพดีไซน์ภาพให้ได้ออกมาตามที่คิดเนี่ยได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบในโหมด M ดังนั้นเราจะถูกฝึกว่าใครอยากเป็นโปรก็ต้องหัดถ่ายที่โหมด M ก่อนนะครับ แล้วก็ยังมีอีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือโหมด S ซึ่งเป็นโหมดที่เราจะเน้นที่จะไปควบคุม speed shutter เป็นหลักนะครับเราต้องการถ่ายอะไรที่มีความเร็วสูงๆไม่ว่าจะเป็นรถแข่งกีฬานะครับหรือสัตว์ที่บินเร็วๆเคลื่อนที่เร็วๆสัตว์วิ่งคนวิ่งอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะต้องใช้โหมดนี้เข้ามาช่วยนะครับแล้วมันก็จะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือโหมด P ซึ่งโหมด P นี่ก็จะเป็นโหมดโปรแกรมซึ่งเป็นโหมดที่ ส่วนใหญ่แล้วช่างภาพสาย documentary จะใช้กันเพราะว่า โหมดนี้เนี่ยมันจะเปิดให้กล้องเนี่ยเปิดรูรับแสงกว้างสุดเพื่อให้ได้เวลามันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ยมันจะกดแล้วก็อัตราการได้ภาพมามันก็จะสูงนะครับ เพราะว่าค่าที่เหลือมันก็จะจัดการให้หมดเลย มันจะดันรูรับแสงไว้กว้างสุดเลย แล้วอีกโหมดหนึ่งที่ผมจะพูดถึงเน้นหนักในวันนี้เลยก็คือโหมด A นะครับ หรือว่าโหมด Aperture Priority นะครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยมันจะเน้นไปที่การควบคุมให้เราเนี่ยควบคุมรูรับแสงด้วยตัวเอง แล้ว speed shutter กับ ISO เนี่ยมันจะเคลื่อนที่อัตโนมัติ โดยกล้องมันจะคำนวณให้เราเองนะครับ ทีนี้ อันนี้เรื่องที่ผมคุยเมื่อกี้ส่วนใหญ่ช่างภาพที่เล่นกล้องมาสักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะรู้กันแหละครับ แล้วก็มีคนทำคอนเทนต์เรื่องพวกนี้ออกมาเยอะมาก แต่ว่า วันนี้ผมไม่ได้มาคุยเรื่องโหมดทั่วๆไปครับ ผมจะเจาะจงลงไปที่ว่าทำไมช่างภาพ สาย Portrait เนี่ยถึงเลือกใช้โหมด A ครับ ครับตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเจาะลึกลงไปในโหมด A นะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่ใช้ถ่ายภาพที่ช่างภาพสาย Portrait เขานิยมกัน หรือมันมีอีกชื่อหนึ่งว่า Aperture Priority นะครับ ในบางยี่ห้อเนี่ยมันก็จะใช้ว่า A นะครับ บางยี่ห้อของกล้องนี่ก็จะใช้เป็น AV Canon รู้สึกจะใช้เป็น AV นะครับ Panasonic นี่ใช้เป็น A แล้วก็ Nikon Sony อะไรก็จะมีรหัสของเขาเป็นสัญลักษณ์ แต่เป็นที่รู้กันว่ามันหมายถึง Aperture Priority เป็นโหมดที่ช่างภาพเนี่ยจะควบคุมเฉพาะรูรับแสงครับที่เหลือกล้องจะคำนวณให้ ทำไมช่างภาพสาย Portrait ถึงนิยมใช้โหมดนี้ เพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการอันดับแรกๆในการถ่ายภาพ Portrait เนี่ยก็คือการคำนึงในเรื่องของ depth of field ครับ อันดับแรกเลย ช่างภาพจะตัดสินใจทันทีว่า ฉันจะถ่าย แบบคนเนี้ยอาจจะเป็นนางแบบเนี่ย ถ้าถ่ายคนเดียวเนี่ยฉันจะใช้ f 1.2 1.4 1.8 อย่างเช่นถ้าถ่าย close up ใบหน้านี่ก็อาจจะใช้ 1.2 ถ้าถ่ายประมาณถึงหน้าอกเนี่ยก็จะใช้ 1.4 ถ้าครึ่งตัวก็ 1.8 พอไกลออกไปหน่อยก็ใช้ 2.8 ทีนี้ถ้าเกิดแบบเป็นดูโอเป็นคู่เป็น 2 คนนะครับ อาจจะเป็นคู่รัก 2 คนถ่ายพรีเวดดิ้งเนี้ยก็อาจจะขยับขึ้นไปใช้ f4 หรือ f 5.6 ถ้าเขายืนข้างกันอาจจะใช้ f4 นะครับ ถ้าเขากอดกันผู้ชายไปอยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะต้องลึกขึ้นไปอีกก็ใช้ 5.6 แล้วถ้าเกิดว่าต้องถ่ายภาพหมู่ทีละ 4 คน 5 คน ก็ต้องขยับ ค่า f รีรูรับแสงลงเรื่อยๆ เพื่อให้ค่า f มันหนาขึ้นเรื่อยๆครับหนาขึ้นเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่ช่างภาพสาย Portrait ต้องตัดสินใจเป็นตัวหลักเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็แค่ต้องวัดแสงเพื่อให้ได้ค่า exposure ที่มันพอดีกับการถ่ายภาพมา ซึ่งกล้องมันจะคำนวณในเรื่องของ speed shutter แล้วก็เรื่องของ ISO ให้เรา ทีนี้ก็มีหลายคนแย้งกลับมาว่า แล้ว เกิดว่ากล้องอ่ะมันวัดแล้วมันค่ามันไม่โอเคล่ะ เกิดมันวัดแล้วผิดพลาด มันจะเป็นยังไง แน่นอนครับใช่ครับ กล้องสมัยก่อนที่มันไม่มีเทคโนโลยีใหม่ๆเหมือนปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ฉลาดเหมือนกล้องปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีการวัดที่ผิดพลาด อย่างเช่นมันวัดมาแล้ว speed shutter มันต่ำเกินไป มันก็จะทำให้ภาพที่ถ่ายนั้นเบลอ หรือวัดบางทีวัดมาดัน ISO ขึ้นไปแบบ5-6,000 หรือเป็นหมื่นเลย มันก็ทำให้ภาพนั้นมี noise มา ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่างภาพไม่ต้องการครับ ทีนี้ ทีนี้ในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยกล้องสมัยใหม่มันเริ่มฉลาดขึ้น มันก็เริ่มมีระบบเข้ามาจัดการครับ สิ่งที่มันจัดการให้อันดับแรกก็คือมันจะไปทำการ limit speed shutter ครับ คือยังไง อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นกล้องตัวนี้ของผมเนี่ย Panasonic Lumix G9 ตัวเนี้ยผมติด Lens 42.5 ใน Micro Four Thirds ถ้าเทียบกับ Full Frame ก็คือ Lens ประมาณ Lens 85 ดังนั้นถ้าผมจะถือกล้องตัวนี้ถ่าย โดยที่มั่นใจได้ว่าภาพมันจะชัดคมไม่เบลอแน่ๆเนี่ยก็คือ speed shutter ผมตามกฎแล้วก็คือจะต้องสูงกว่า 85 ขึ้นไป นะครับ คือวัดแสงเปิดค่ารูรับแสงแล้วก็วัดแสงปึ้งกด ปุ่มวัดแสงเนี่ย แล้ว speed shutter สูงกว่านะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันต่ำกว่า ก็จะเริ่มมีปัญหา มันก็จะเริ่มสั่น อันนี้เราคำนึงหรือพูดถึงเฉพาะในเรื่องของการที่เรา ยังไม่เอาเรื่องการสั่นหรือการตั้งบนขาตั้งกล้องเข้ามาคำนึงนะครับ เราก็จะคิดเฉพาะในส่วนตรงนี้ก่อน จนถึงจุดจุดหนึ่งพอกล้องมันเริ่มที่จะ speed shutter ไม่พอ มันก็จะย้ายไปดัน ISO ให้เราอัตโนมัติ มันก็จะดัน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 ขึ้นไปนะครับ ซึ่งบางทีมันก็ดันจนทะลุเพดานขึ้นไปเกือบสูงสุดที่กล้องรับได้ เพราะกล้องทุกวันนี้เนี่ยบางตัวดัน ISO ได้ 20,000 กว่าก็มี 30,000 กว่าก็มี แต่ภาพออกมานี่ก็เละเทะเลย กล้องยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็เลยเข้ามามีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย มีฟังก์ชันเข้ามาช่วย เช่น เมื่อกล้องตัวนี้เนี่ยมันบอกเราว่า ถ้าผมติด Lens 85 แล้ว speed shutter มันจะต้องอยู่ไม่ต่ำกว่า 85 ลงมาแถวๆ 85 90 หรือถ้าให้ชัวร์ๆก็เผื่อไว้ที่ประมาณ100นะครับ อย่าจะต่ำกว่านี้ลงมาเนี่ยหลังจากนั้น กล้องมันจะมีเมนูตัวหนึ่งที่เข้าไปกำหนดเอาไว้ก็คือ อย่างของ Panasonic มันจะมีคำว่า min speed shutter คือเข้าไปตั้งไว้เลย ก่อนถ่ายเมื่อผมติด Lens เข้ามาผมรู้แล้วว่า ผมไม่ต้องการให้ speed shutter ต่ำกว่านี้ ผมก็เข้าไปตั้งเลยว่า min speed shutter ของฉันเนี่ยระยะต่ำสุดของกล้องเนี่ยให้เท่านี้นะ ก็คือ 80 ไม่ต่ำกว่า 85 ลงมา หลังจากนั้นเมื่อกล้องมันวัดแสงแล้วเนี่ย พอมันวัดแสงได้ออกมาแล้วเนี่ยค่า speed shutter มันเริ่มต่ำกว่า กล้องมันจะเริ่มแจ้งขึ้นมาครับว่า speed shutter เนี่ยต่ำกว่าที่ควรจะเป็น มันก็จะเริ่มเปิดระบบกันสั่นเข้ามาช่วย มันจะขึ้นสัญลักษณ์การสั่นเลยครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าการสั่นเข้ามาช่วยแล้วยังไม่พอ อันนี้หมายความว่าถ้ามันไปดัน ISO จนสุดแล้วนะครับ มันยังไม่พอเนี่ย มันจะเริ่มเตือนเราอีกว่า ตอนนี้กล้องเริ่มสั่นแล้วนะ มันจะเริ่มเบลอแล้วนะ มันก็จะเป็นสีแดงๆขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาให้เพื่อนๆดู มันก็จะบอกแล้วว่าไม่ต้องถ่าย ถ้าถ่ายนี่คือเบลอแน่นอนนะครับ เราก็ต้องไปเปลี่ยนจัดการด้วยวิธีอื่น ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ากล้องมันดันค่า speed shutter จนสุดแล้ว มันก็จะไปจัดการปัจจัยตัวที่ 3 ก็คือ ISO ซึ่งเราก็สามารถตั้งได้อีกนะครับว่า กล้องของเราเนี่ยเราซื้อมาปุ๊บเราแกะกล่องเราทดสอบแล้ว หรือในรีวิวต่างๆ เขาจะบอกเราอยู่แล้วว่ากล้องตัวนี้ ISO ที่สูงที่สุดที่มันทำได้ที่เราพอใจเรารับได้ น้อยไม่กระเจิงเนี่ยเท่าไหร่ อย่างสมมุติกล้องตัวนี้ผมก็จะตั้งไว้ limit ตัวสูงสุดของมันของ ISO เนี่ยครับตั้งค่าไปที่ auto แล้วก็บอก max ISO ที่ฉันรับได้เนี่ยไม่เกิน 3,200 แล้วก็ในเดียวกันก็ตั้งต่ำไว้ด้วยว่า ต่ำของฉันที่ฉันรับได้คือไม่ต่ำกว่า 200 มันก็จะบล็อกไว้เลย พอกล้องมันวิ่งขึ้นไปชน 3,200 เสร็จปุ๊บมันก็จะเตือนเราว่า ปัจจัยทั้งทุกอย่างที่คุณวัดแสงตอนนี้ไม่พร้อมที่จะถ่ายภาพ มันจะเตือนเราเลย นี่คือข้อดีครับ ข้อดี หรือเราจะตั้งสมมุติว่า ใครไม่มั่นใจกล้องที่3,200ก็สามารถตั้งลงมาที่ 1,600 1,200หรือถ้ารุ่นเก่าเนี่ยก็ตั้ง 800นั่นเลยก็ได้ครับ เพื่อให้มันชัวร์ว่าเราจะได้ภาพที่ดีเสมอในการถ่าย เทคโนโลยีทุกวันนี้มันมีระบบแบบนี้เลย นี่แหละครับทำไมผมถึงเลือกใช้ A mode ในการถ่าย Portrait เพราะว่า มันมีปัจจัยตัวเดียวที่ผมจะควบคุมก็คือตัว รูรับแสงที่จะปรับเพื่อจะหาระยะ depth of field ของภาพเท่านั้นที่เหลือก็ปล่อยให้กล้องมัน คำนวณให้เลย แล้วแถมว่าผมยังตามไป limit มันได้ว่า ฉันต้องการไม่เกินนี้นะ ไม่ต่ำกว่านี้นะ ถ้าสมมุติปัจจัยการถ่ายมันไม่เอื้อแล้ว กล้องมันจะเตือนเราว่า อย่าไปต่อนะ อย่ากดนะ มันสั่นแล้วนะ ผมก็แค่ต้องตัดใจแล้วก็เปลี่ยนวิธี เช่น ถ้า Lens ผมรูรับแสงไม่พอ ผมก็เปลี่ยน Lens ให้ f มันกว้างขึ้น เอา Lens ที่มันเป็น 1.4 1.2 มาใส่อย่างเงี้ยนะครับ หรือถ้าเปลี่ยนแล้วยังไม่พอฟังก์ชันต่างๆปัจจัยต่างๆในการถ่ายภาพยังไม่เพียงพอทั้ง 3 ค่าแล้ว ผมก็แค่เปลี่ยนไปใช้ขาตั้งกล้อง แค่นั้นเองครับ มันก็ทำได้แล้ว มันก็จะทำให้เราภาพออกมาดี แล้วทำไมเราต้องไปใช้โหมด A ล่ะ ก็เพราะว่าเราต้องการลดภาระครับ ลดภาระในการทำงาน ไม่ต้องไปพะวงกับเรื่องของ mechanic หรือฟังก์ชันต่างๆในการถ่ายภาพคำนึงแค่เรื่องเดียวครับแล้วคำนึงทีเดียวจบด้วยนะครับ เพราะว่าผมมองแล้วว่าใบนี้ผมจะถ่ายด้วย f เท่าไหร่ ผมก็ปรับทีเดียวแล้วก็เสร็จเลย ที่เหลือก็วัดแสงวัดแสงวัดแสงเอา แล้วผมก็เอาสติสัมปชัญญะหรือความคิดสร้างสรรค์ของผมเนี่ยมาคิดในเรื่องของการ pose ว่าจะ cheer up นางแบบยังไงให้เขา pose ออกมาได้ดีที่สุด ดึง feeling ดึงสายตาของเขาออกมาให้ดีที่สุด ผมก็จะได้ลดภาระในเรื่องของการคุมกล้องไป เอาความคิดทั้งหมดไปใส่ใจเรื่องนั้นแทน แบบนี้แหละครับ มันถึงจำเป็น แล้วทีนี้ ในเรื่องของ การวัดแสงเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เป็นปัจจัยหนึ่งที่ตามมาด้วย เพราะว่าการถ่ายภาพถ้าเราถ่ายด้วยโหมด manual เนี่ยเราสามารถที่จะเห็น เวลาเราวัดแสงเราจะเห็นได้เลยว่ามัน under หรือ over อยู่เราก็ปรับค่าเพื่อชดเชยมันได้ทันที แต่ถ้าเป็น A mode เนี่ยนะครับ เวลามัน วัดแสงเสร็จนะครับ มันถึงจะแจ้งเราว่า over หรือ under ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ช่างภาพสาย Portrait จะต้องคำนึงนะครับ ถ้าถ่ายด้วย A mode ก็คือต้องคอยชดเชยแสงครับ เพราะว่าพอเราถ่าย A mode เนี่ยเราวัดแสงเสร็จเราก็มาสั่งให้กล้องเนี่ยมันชดเชยแสง ซึ่งช่างภาพสาย Portrait เนี่ยส่วนใหญ่จะชอบชดเชยไปทางลบนะครับ ทำไมถึงชดเชยไปทางลบ ผมอธิบายอย่างนี้ครับ พอ เราวัดแสงแล้วถ้าเกิดภาพมัน ติด over นะครับ ภาพมันติด over หรือติดไฮไลท์มาเนี่ย มันจะมีผลอย่างหนึ่งก็คือ เซนเซอร์เนี่ยมันจะอ่านไฮไลท์ว่า ตรงจุดที่มีแสงเกินมา มันจะไม่มีพิกเซลอะไรอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ดังนั้นเวลาเราไปดึงคืนมันไม่มีอะไรให้ดึงคืนครับ ก็คือหมายความว่าชวดเลยครับ แต่ถ้าเราชดเชยมาทางลบ แล้วส่วนที่มันมืดเนี่ยถึงส่วนที่เป็นเงาเนี่ย เราสามารถใช้โปรแกรมLightroom หรือ Photoshop เนี่ยดึงกลับมาได้ครับ เพราะว่าตรงที่มืดเนี่ยยังไงมันก็ยังมีไฟล์มีพิกเซลของภาพอยู่ดึงกลับมาได้แน่นอน ดังนั้นกล้องมันถึงต้องมี ตัว เมนูตัวหนึ่งเข้ามาเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือ Highlight Alert ก็เป็นสิ่งที่เราต้องใช้ควบคู่ไปด้วยนะครับ ถ้าเราถ่ายภาพด้วยA mode ในการถ่ายภาพ Portrait และนี่แหละครับก็คือปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่ช่างภาพสาย Portrait ที่นิยมถ่ายด้วย A mode เนี่ยนะครับจะต้องคำนึงอยู่ตลอดเวลาก็คือการชดเชยแสง บวกลบอยู่ตลอดเวลาว่ามันพอดีไหมเป็นไปได้ก็คือ under ไว้ก่อนนิดๆนะครับ มันจะแก้ปัญหาทีหลังได้ง่ายกว่า เราทีนี้พอเราปล่อยให้กล้องมันคำนวณให้อย่างแม่นยำแล้ว แล้วเราก็แถม limit ปัจจัยเสี่ยงต่างๆไว้ได้แล้ว เราก็จะสนุกกับการถ่ายภาพ เพราะเราก็จะมีเวลามีความคิดเหลือสมองไว้คิดในเรื่องของท่า pose แล้วก็เหลือ อารมณ์ที่จะเอาไว้บิ้วแบบ หรือสร้างปฏิสัมพันธ์กับแบบเพื่อให้แบบไว้ใจเรา เอาพลังที่เหลือไปจัดการเรื่องพวกนั้นแทนดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่ามันทำงานยังไงแล้วเวลาเราไปถ่ายเนี่ยมันสะดวกขึ้นแค่ไหน ไปดูกันครับ ครับ เมื่อเราจะถ่ายโหมด A เราก็แค่มาหมุนตรงนี้ครับ ตรง โหมดการถ่ายภาพเนี่ยมาที่โหมด A ครับหลังจากนั้นเราก็จะเข้ามาที่เมนูนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาที่เมนูที่ชื่อว่า ISO Sensitive Photo เข้ามาตรงนี้ แล้วก็เข้าไปที่ ISO Auto Lower Limit Setting ก็คือการไปล็อกค่า ของ ISO ที่จะลงมาได้ต่ำที่สุด อันนี้ผมตั้งไว้ที่ 200 นะครับ แล้วก็ขึ้นไปที่ตัว ISO Auto Upper Limit Setting ตรงเนี้ย ผมไว้ใจกล้องของผมเนี่ยไม่เกิน 3,200 ผมก็จะ limit ว่า อย่าวิ่งไปเกิน 3,200 นะ มันก็จะตั้งเอาไว้ แล้วกลับออกมา อีกที่หนึ่งนะครับ เราก็จะไปที่ Min Shutter Speed เราจะไป limit ว่า Shutter Speed ที่ต่ำที่สุดเนี่ย จะลงได้ไม่เกินเท่านี้ ถ้าลงต่ำกว่าที่เราตั้งไว้เนี่ยให้เริ่มเตือน ตอนนี้ผมใช้ Lens ตีเป็น full frame ก็ 85 ผมก็จะตั้งไว้สักประมาณ 85 นี่ก็ได้อยู่ ถ้ากล้องไม่มีการสั่นก็ตั้ง100ไว้เลย แต่กล้องเพลินกล้องผมเนี่ยมันมีการสั่นทั้ง body ทั้ง Lens ผมก็ตั้งไว้ที่ 80 เลย ครับทีนี้เราก็จะมาลองถ่ายกันจริงๆนะครับว่าช่างภาพสาย portrait อ่ะเขานิยมถ่าย portrait ด้วยการปรับใช้ A mode เนี่ยมันสะดวกยังไงมันดียังไง มาลองของจริงกันเลยครับ วันนี้ผมได้น้องฝ้ายนะครับ มาเป็นนางแบบสาธิตในคลิปนี้ แนะนำน้องฝ้ายครับ
สวัสดีค่ะ
นางแบบแนวไทยบ้าน แต่วันนี้ น้องฝ้ายไม่ได้มาในลุคไทยสาวไทยบ้านมาในลุคของสาวน้อยน่ารักมาในชุดเดรสนะฮะสี
สาวหวาน
สาวหวานเข้าชุดนี้เข้ากับฉากหลังเลย ผมอยากจะได้ภาพนี้เป็นภาพ ประมาณสักหน้าอกนี้เนาะเลยหน้าอกขึ้นมาเนี่ยแล้ว close up ใบหน้า เน้นๆแล้วผมก็วัดแสงด้วย A mode แล้วก็ยิงเน้นๆเลยให้กล้องมันคำนวณให้ที่เหลือนะครับเอาน้องฝ้ายถอยเข้าไปอีกลูก ถอยเข้าไปติดๆนะให้ตัวของน้องฝ้ายในจมเข้าไปในกิ่งไผ่มาทางซ้ายนิดนึง ประมาณนี้ รอดูนะครับประมาณนี้พอดีไหมโอเค น้องฝ้ายลองขยับมาทางซ้ายนิดนึงทีนี้ทำมือ จับกิ่งไผ่ไว้ให้กลมกลืนให้ไผ่นะมันโอบตัวเราเข้ามาเลยโอเค โอเค ดึงกิ่งไผ่ทางนี้ออกนิดนึงโอเค โอเคครับทีนี้ผมก็ปรับกล้องไปที่ A mode นะครับแล้วก็ที่เหลือก็ปล่อยให้กล้องมันคำนวณให้เลย มาเริ่มเลยลูกใบแรก ประมาณนี้ นี่ใบที่หนึ่ง เอามือขึ้นมาอีกลูกเอามือเข้ามาอีกเอามือเข้าหากันอีกตอนนี้มือมันหลุดออกนอกเฟรม มือข้างขวาขึ้นมาอีกขึ้นอีก ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกโอเคนั่นแหละครับ หนึ่งสองสาม เนี่ยครับผม ก็กดวัดแสงตรงปุ่มนี้นะครับ วัดแสงไปที่ใบหน้าของแบบปึ้งผมเปิด หน้ากล้องอยู่ที่ 1.7 ตอนนี้กล้องมันให้ speed คำนวณ speed มาให้ผมอยู่ที่ 1,300 ISO ที่ 200 ผมก็มีหน้าที่จัด compose ครับที่เหลือไม่ต้องพะวงอะไรแล้วแล้วก็กด ก็จะได้ภาพออกมา แบบนี้ครับเดี๋ยวผมไปทำให้เพื่อนๆดู ครับตอนนี้ผมก็พาน้องฝ้ายย้ายมาอีกที่หนึ่งนะครับเป็นอีกมุมหนึ่งของ location ตอนนี้ผมได้กิ่งไม้ ผมได้เป็นเสาไม้มา3ต้นตรงนี้แล้วก็ให้น้องเข้าไปยืนตรงกลางเป็นภาพอะไรที่สวยดีแล้วก็รอบๆมันก็จะมีใบไม้แห้งตัวเสาก็สีน้ำตาลชุดน้องก็เป็นสี earth tone สวยมากทีเดียวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆสังเกตจากเมื่อกี้ไหมฮะที่เราถ่ายอยู่ที่กอไผ่เมื่อกี้ผมมาดูหลังกล้องวิดีโอผมเห็นว่าแสงอ่ะมันมีการเปลี่ยนวูบวาบวูบวาบอยู่ตลอดเวลามันเกิดจากที่เมฆมันเคลื่อนตัวครับนั่นหมายความว่าถ้าเรา ไม่ใช้โหมด A ในการถ่ายเนี่ยเราจะต้อง ไปปรับค่ากล้องตามแสงที่มัน เคลื่อนของเมฆอ่ะเดี๋ยวมืดเดี๋ยวเมฆออกก็สว่างมันก็ต้องปรับค่ากล้องกันใหม่อุตลุดแต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วเราใช้โหมด A อยู่เราก็แค่รอจังหวะเมฆมันนิ่ง แล้วเราก็จิ้มกดวัดแสงก่อนถ่ายนิดนึงวัดแล้วก็ถ่ายวัดแล้วก็ถ่ายนั่นหมายความว่า ค่าวัดแสงไอ้ค่าของแสงที่มันเปลี่ยนจากการที่เมฆมันเคลื่อนตัวอยู่บนหัวเราเนี่ย ก็จะมีผลกับเราน้อยมากเพราะว่าเราวัดแสงก่อนถ่ายแค่เสี้ยวไม่กี่วินาทีครับคือวัดแล้วก็โป๊ะเลยถ้าเกิดเราวัดแล้วเราไปจ่อเมฆมันเคลื่อนแล้วก็ปล่อยไม่ต้องกดนี่คือข้อดีของการใช้โหมด A เพราะมันเร็วกว่ามันจัดการได้เร็วกว่าเดี๋ยวเรามาถ่ายซีนนี้กันดูครับ น้องฝ้ายลองเป็นเอาหน้าตรงๆนี้ก่อนลูก ตรงๆนี้ก่อน เอาใบไม้ออกก่อนลูก มองกล้องซึ้งๆนะเอียงหัวนิด ปึ๊บเห็นไหมฮะเมฆมันเคลื่อนตัวเมฆนิ่งแล้วเห็นไหมเมื่อกี้ตอนที่ผมเอาตาเข้าไปใน viewfinder น่ะเมฆยังปิดอยู่เลยตอนนี้เปิดแล้วผมก็จะวัดเลย วัดแสงปึ๊บแล้วก็กดฮะอันนี้ผม ใช้ค่า เมื่อกี้อยู่ที่ f2 นะครับกล้องมันก็ให้ speed มาที่ 1,000 แล้วก็ ISO 200 เห็นไหมเปลี่ยนอีกแล้ว ผมจะถอยกว้างออกมา ลองดูครับ อันนี้สว่างมากขึ้นผมก็จะวัดใหม่ผมจะกลับไปใช้ค่า f ที่ 1.7 แล้ววัดแสงปึ้ง กล้องให้ speed มาที่ 1,600 ISO 200 กด มองลงมองลงป้ายมองลงลูกผมก็วัดแสงใหม่อีกครั้ง ได้ค่าเดิม ก็คือที่ f 1.7 speed 1,600 ISO 200 กด ขอใกล้ๆหน้าใบหนึ่งลูกที่หนูเอามือขึ้นไปเอาขึ้นอีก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 ใบไม้ออกทางขวามือนิดนึง โอเคเดี๋ยวนะ วัดแสงยิง เห็นไหมฮะตอนนี้เมฆเข้าผมวัดแสง เปิดค่า f อยู่ที่ 1.7 ตอนนี้ speed เหลือ 640 เองครับ ลดลงมาแล้ว ผมก็วัดก่อนยิงนิดเดียว นี่ครับเดี๋ยวผมเอาให้เพื่อนๆดูในคอมพิวเตอร์มันจะเห็นชัดกว่า เห็นไหมครับว่าการถ่ายด้วย A-mode เนี่ยมันลดภาระของช่างภาพลงไปเยอะเลยเราก็แค่คำนึงเรื่อง depth of field อย่างเดียวแต่ก็ต้องขยันวัดแสงใหม่ทุกครั้งที่แสงมันเปลี่ยนเห็นไหมผมยืนอยู่จุดเดิมเลยผมวัดแสงปุ๊บวัดแสงถ่ายไป3มุมเนี่ย ค่า speed shutter เนี่ยเปลี่ยนตลอดนะเพราะว่าเมฆมันเคลื่อนตัวเดี๋ยวผมก็จะพานางแบบเดินไปอีกที่หนึ่งลองย้าย location อีกทีหนึ่งเราก็เอาเวลาเอาอารมณ์เอา feel ของเราเนี่ยมา create ภาพดีกว่าเรื่อง mechanic ปล่อยให้กล้องมันจัดการครับ ครับตอนนี้เราขยับมาอีกที่หนึ่งนะครับเรามาเจอต้นไม้ที่ยืนต้นตายอยู่ มันเข้ากับชุดน้องเหมือนกันเราจะลอง scene นี้ดูครับเห็นไหมครับเราก็มีเวลา พอเราไม่ต้องไปพะวงเรื่อง ค่า exposure ต่างๆแล้วเรามีเวลาแล้วก็แก้ไขได้เร็วครับมีเวลาที่จะเอาไปคิดเรื่องอื่น ลองมาถ่ายซีนนี้กันดูครับของฝ้ายโพสลูก 1 2เห็นไหมครับได้มีอีกใบหนึ่งสวยครับ ครับนี่ก็คือคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมช่างภาพสาย portrait ถึงชอบที่จะถ่ายภาพด้วยโหมด A ก็เพราะว่ามันลดภาระในเรื่องของการที่เราจะต้องเอาความคิดเรามาพะวงกับเรื่อง mechanic เราก็เอาความคิดของเราเนี่ยไปคิดในเรื่องของการ operate แบบแทนนะครับแล้วก็ปล่อยให้กล้องมันคำนวณให้ เป็นยังไงบ้างครับมีประโยชน์ไหมครับสำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้ผมกับน้องฝ้ายก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ